สวัสดีค่ะ มนัสนันท์ แพงค่ะ อดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทย เหรียญทองเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ทำงานอยู่ที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด ประจำศูนย์ควบคุมการบินอุดรธานี และเป็นคณะทำงานจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลตั้งแต่ปี 2546 สำหรับในปีนี้นะคะ ขอเชิญแฟนๆวอลเลย์บอล ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับน้องๆ นักตบลูกยางรุ่นเล็ก อายุไม่เกิน 12 ปี ในการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 24 ปีที่ 42 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 มกราคมนี้ ณ โรงพลศึกษา 2 และ 3 สนามสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แล้วมาเจอกันในงานนะเจ้า สวัสดีเจ้า